กราบสวัสดีคุณดูทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับกับฉลามรีวิวเกมเมอร์นะฮะผมวันนี้ผมก็ จะมารีวิว WuKong ให้ดูอีกทีนะครับผมสำหรับ rank Con ระดับ แปดสิบ ดาวนะฮะ ส่วนคนอื่นเล่นยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ส่วนที่ผมจะเล่นนี้ก็คือตาม step ตามสไตล์ของผมเลยนะครับ ส่วนที่ว่าจะโหดหรือไม่โหดนั้น มันก็ต้องแล้วแต่คนนะครับ แล้วแต่ step การเล่นของแต่ละคนนะครับ ส่วนตัวผมก็ จะเล่นในแบบของผมเองนะฮะ รูนบ้าๆบอๆของผมไปเลยนะครับผม ฝั่งผมก็รู้สึกจะมีนาคอสนะครับ แล้วก็โอมานะฮะ แล้วก็ปลาไหลนะฮะ แล้วก็ไวโอเลตนะฮะ <laughs> รู้สึกว่าปลาไหลจะจะมีปากเสียง มีปากมีเสียงนะฮะ ระบบสุ่มสุดยอดนะครับผม ปลาจัดไป วี ไอ พี ฮะ อ้าว ไม่ทันอีก ก็จะเจอกับอันดับ สิบเจ็ด นะครับผม ก็ น่ากลัวอยู่นะฝั่งตรงข้าม เป็นยังไงนะฮะ ต้องไปลองรับชมกันดูนะครับผม ฝั่งนู้นก็มีโอมา นาคอส เวลเลต แล้วก็ปลาไหลนะฮะ แล้วก็ลีลูเมียนะฮะ เรียกไงนะ ลูเมีย นั่นแหละครับผม ถ้าพลาดมานี่จบเลยนะครับ อืม พอดีเน็ตผมไม่ค่อยดีด้วยนะครับผม ไม่รู้จะได้เปลี่ยนเน็ตตอนไหน รอเงินอย่างเดียวฮะ รองบครับผม เก็บดาวแต่ละทีนี่ลำบากมาก เล่นไปปิงไป โดนด่าก็มี โดนบ่นก็มี ยังไม่พอครับ แอดเพื่อนมาด่าอีก <laughs> ไปฮะ ปิงมาถึงก็ปิงสองห้า สองสองห้าเลยนะฮะผม ไปเลนบนนะครับ เลนล่างก็ให้เวลเลตไป กู <laughs> มีการแย่งกลางเกิดขึ้นนะครับผม อ่า โอมากลางเองนะฮะ ตกลงใครจะกลาง ปลาไหลบอกวิ่งไม่ได้นะครับผม <laughs> มันก็ไม่ได้วิ่งอยู่แล้วนี่หว่า มันเดินหมดทุกตัว อ่า โอมาตอบตกลงงั้นก็ได้นะครับผม เอาไปเลยกลางนะฮะ ส่วนเราก็ฟาร์มไปก่อนรีบ skill creep ไปก่อนเดี๋ยว เวลเลตมา เราจะเก็บเวลยาก ฟาร์มยากหน่อย ตีเต่า ตีเต่า เฮ้ยโอมามา เอ้ย อ้อ มีการ skill ดักเราด้วยนะฮะ เราหนีออกมาทางนี้นะครับผม ถ้าไปทางนู้นเราอาจจะโดน ยังไงฮะ โอ้โห เอาไงดี skill ไปอีกที เดี๋ยวเพิ่ง โอ้โห มันพุ่งไปก่อน ถ้าพุ่งไม่ทัน ถ้าพุ่งแล้ว ถ้าพุ่งพลาดไปทีนะ ตายครับ โอมา เฮ้ย เกือบแล้ว ปลาไหลยังไงฮะ ปลาไหลอยู่ข้างบนกับผมนะครับผม นี่ไง อืม เราใส่คีย์ไป พอใส่มันกลัวโดนมันตีตันอะ ติดบ่อยชิป โอ้โห แรงแรงแรงมาก ยิงทีเกือบครึ่งหลอด ลดมาเยอะเหมือนกัน เฮ้ย ยังไง ยังไง นาคอส นาคอสว่าไงฮะ โอมามา นี่เนี่ย เอ้ย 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 อุ้ย ใครฮิว โอ้โห ปลาไหลฮิวให้ขอบคุณมากครับผม ถ้าไม่ได้ปลาไหลนี่ตายครับ <laughs> นาคอสก็เกือบตายนะ ถ้ามาซ้อนไม่ทันเนี่ย โห ตอนนี้ เงินเราของเราน้อยเนี่ย ต้องรีบฟาร์มก่อน โห บนก็ใกล้จะแตกแล้ว ทำไงวะเนี่ย ทันไหม ไม่น่าจะทัน อยากเข้านะ ไม่กล้าเข้าอ่ะ กลัวโดนโอมาซ้อน ใจเย็นๆดีกว่าเรา ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องสดมาก นี่เราก็ค่อยๆฟาร์มไป เกือบโดน คี คี ชอบ ชอบ ชอบคีสุดแล้ว ตั้งแต่เล่นวูคองมานะ ผมชอบคีมากสุดแล้ว ขอรองเท้าก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยววิ่งหนีไม่ทัน ตรงกลางข้างล่าง ยังไง ยังไง ขอคลิปกลางก่อนแล้วกัน นี่นะ นี่นะ ไม่เอาละ ช่วยล่างดีกว่า ข้างล่างยังไงฮะ โห จังหวะนี้ ขอเป็นกลุ่ม นี่แน่ตีไปที นี่ โห โถไม่ทัน ติด skill ลูเมียอีก โอ้โห เซ็ง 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 เฮ้ย ปลาไหล ปลาไหลยังไง นี่แหละ อุ้ย ไม่ตาย ตาย ดีมาก สวยงามฮะ โห นาคอส ถ้านาคอสไม่มี skill พุ่งนะตายเหมือนกัน พุ่งรอดไปได้นะ ไม่เป็นไร เงินเรายังนำอยู่นะฮะ รีบฟาร์มก่อน รีบฟาร์มก่อน เอาของคีก่อน ไม่งั้นเดี๋ยว ตีไม่เข้า รู้สึกว่า ถ้าฝั่งนู้นของนำหรือเวลนำเราจะคีไม่ค่อยเข้าเลยอะ มันจะคีไม่ค่อยออกเลยอะ เพราะฉะนั้นเราต้อง เราต้องเวล เวล เวลนำไปสักเวลหนึ่งอะ น่าจะคีออกเยอะสุดนะ แล้วก็ของนำไปสักชิ้นหนึ่งก็ได้นะ ผมสังเกตเหมือนคีมันยากอะ เวลาฝั่งนู้นของนำหรือเวลนำนะ อุ้ยอุ้ยยังไง อื้อหือ โห จังหวะนี้ ขออีกที อีกที โอ้โห สวย สวยมาก ชอบเลย ทีเด็ดเลย ติดทีแบบเมื่อกี้ ยังไง โอมา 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 ลูเมียมา อื้อหือ รอดนะฮะ โห เพื่อน เพื่อน ยังไงเพื่อน อิ อิ อิลูเมีย อิลูเมีย โอ้โห แบบ อ๋อ ไปข้างบนอีก โอ้โห ยังไงอะ ต้องฆ่าให้ได้นะเว้ย แค้นมาก ขี่มาแล้ว อิลูเมีย อิลูเมีย โอ้โห ผลักเราหยอกอีก ขอ ขอ อื้อหือ ไม่ได้ เซ็ง เซ็ง ขอป้อมก่อนละกันนะครับ นี่แหละ ขอ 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 อื้อหือ เนี่ยแหละ ที่ต้องการนะฮะ <laughs> ปลาไหล เฮ้ย โอมารอดไหม ไม่น่าจะรอดนะ ดูตรงละ กลับบ้านไป ปลาไหล ปลาไหลยังไง จะรอดไหมข้างล่าง รอผมด้วย นาคอสเอามังกรอะ อันนี้ต้อง ต้องแอบตบมันหน่อย เอ้ยเอ้ย ดีนะไม่มีพุ่ง เอ้ย นี่ หืม ตามไปตบยันข้างนอกวงครับ <laughs> เฮ้ย อีลูเมีย อีลูเมีย นะ โอมา มา เร็ว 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 เอ้ย เอ้ย เวลเลต เวลเลต อื้อหือ ดีนะคิดทัน ถ้าพุ่งไปข้างหน้านี่ตาย <laughs> ข้างล่าง ปลาไหลอีกแล้วฮะ นี่แน่ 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 โถ skill cooldown ไม่ทันอีก เอานี่ไปก่อนละกัน เดี๋ยว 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 เดินมาเดี๋ยวพุ่งตีให้เลย เดี๋ยวอันไหน อันไหน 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 เดี๋ยวเถอะนะ เดี๋ยวนะซ่าเลยนัก ตอนนี้เราก็ตบนาคอสตบไวโอเลต ตบอิลูเมียได้สบายนะฮะตอนนี้ late game ข้อดีของลิงคือ skill cooldown ไวขึ้นนะ <laughs> แล้วคีโหด คีแรงขึ้น ข้างบนยังไง โอมา ยังไง โห ขอเหอะ วิ่งกลับมานั่นแหละ สวย เอ้ยเอ้ย โห อิลูเมียปลาไหลมา จะเจอใครอีกไหม ขอให้ไม่เจอใคร เฮ้ย ข้างบน ข้างบน วินาคอส นาคอส ดักตบ ดักตบ อยู่ไหน อยู่ไหน เอ้า โถตี skill creep ขอนาคอสสักตัว หืม เกือบไม่ได้ครับ ทีเด็ดเลย ดีนะที่ติดคี โถ ถ้าไม่ติดนี่ พระนี่เซ็งเลยนะเนี่ย แต่อย่างว่านะฮะ ผมอาจจะติดคีบ่อยหน่อยนะครับผม เพราะผมยัดรุ่นคีหนึ่งจุดหกมานะครับผม ปลาไหลตายไหม ตายฮะ เวลเลตมา นาคอสหนีให้ได้นะฮะ เพื่อน มาได้ครับ ตานี้ เรายังเงินเยอะอยู่เงินนำอยู่นะฮะ ขอไปข้างล่างก่อนแล้วกัน ฟาร์มก่อน เอาคีย์ใหญ่ก่อน เวลเลตยิงแรง เฮ้ยเฮ้ย ไป ไปดักตบนาคอสดีกว่า เดี๋ยวมันคงมา ฟาร์มในป่าแน่เลย เดี๋ยวมันมา buff ฟ้าแน่เลย มายัง เฮ้ย ปลาไหลมาอีก โอ้โห จะได้ ได้ครับ เกือบไม่ได้นะ ดีนะที่ติดคี ถ้าไม่ติดนี่ไม่ได้เลยนะเนี่ย เฟลเลยเนี่ย เราอาจจะตายเองด้วย หนีมาฟาร์มก่อน ได้ยัง ได้แล้ว มา ขีใหญ่ฮะ พันขึ้นแล้ว สองพันสอง กับคีฟนะ กับคนไม่รู้เหมือนกัน อืม ตามมาดิ ตายอ่ะ ยังไงฮะ ยังไง เฮ้ย ไปบนหมดนี่หว่า ไหนอิลูเมียอยู่ไหน วิโอเลต อืม โอ้ อ้าว ลืมดู เฮ้ย วิโอเลต วิโอเลต ต้องไปตุ๋ยวิโอเลตก่อน เฮ้ย อิลูเมียดีกว่าฮะ นาคอส นาคอส โอ้โห ไม่ตาย เอาปลาไหลก็ได้ นี่นะ ฟาดทีหน้าสั่นนะกับต้องโดนกระบองฟาด แข็งนะกอ แข็งนะกอ โดนกระบองฟาดสิ เอาป้อมมา เอาป้อมเร็วเพื่อน ยิงป้อมไป นั่นแหละ สวยงามฮะ เรามาดันกลางดีกว่า ข้างบนเอาได้ไหม น่าจะเอาได้นะ เอาป้อมกลางก่อน ป้อมกลางไป ป้อมกลางไปเพื่อน ถอยมา ถอยมา มันเกิดแล้ว มันเกิดแล้ว ดัก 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 จะมีมาไหม มาสักที่ สักตัว สักตัว อุ้ย ปลาไหลมาอีก มานาไม่มีด้วย ทำไงวะเนี่ย อ้าว ปลาไหลเห็นอีก <laughs> โห จะใส่ไอ้นี่บูซะหน่อย โห โอมามาอีก งานงอกเลย อื้อหือ นาคอสนอนไปแล้ว ทางสะดวก ทางสะดวก นี่แหละ ขอบัฟฟ้าแล้วกัน เวลเลตอย่ามานะ ขอบัฟฟ้าก่อน ตีไป ตีไป เอาป้อมล่างไปเรา ขอดูเลือดนะ อื้อหือ <laughs> นาคอสบอกยับ <laughs> ยับ โถไม่เป็นไรหรอกมั้ง ไหนๆก็แรงก็จะรีแล้ว อย่าไปซีเรียสมันฮะ เล่นไปขำๆชิวๆครับผม แพ้ก็ช่างมัน เก็บใหม่ได้ ชนะไปเลยนะฮะผม เป็นไงฮะ สเต็ปของผมเป็นแบบนี้ฮะ หวังว่าจะชอบกันนะครับผม ส่วนใครที่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะฮะ สามารถใช้ตามสเต็ปคนอื่นได้ครับผม มีเยอะแยะมากมายนะฮะ ตาม YouTube ทั่วไปนะครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย